ดอยไม่ดอยวันนี้อยู่กับเกม Night Crows กันอีกเช่นเคยนะครับ มีคำถามเข้ามาหลังไมค์นะครับว่าคูปองที่เขาแจกแจกกันเนี่ยเขาเอามาจากไหนนะครับ รวมไปถึงว่าเวลาเราได้คูปองมาเนี่ยเราเอาไปเติมได้ตรงไหน เดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบรวมไปถึงท้ายคลิปจะมีแจกคูปองที่ได้กาชา สิบเอ็ด ใบจำนวน สอง รางวัลด้วย รอติดตามกันด้วยนะครับ แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycardgametopup dot com หรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook EasyCard Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ ไลน์ แอดแอดไปได้เลยที่ at easycard dot game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard สะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปนะครับ หลายๆคนคงสงสัยว่าไอ้ที่คนถามถามถึงโค้ดที่แจกกันเนี่ยโค้ดมันเอามาจากไหนนะครับ แล้วเวลาที่เราไปดูสตรีมเมอร์ stream เกมนี้นะ จะมีคนส่งแต้มอีกามาให้นะครับ ก็คือการส่ง seed ให้จะมีอีกาโผล่ขึ้นมาที่หน้าจอ ก็จะมีคนสงสัยว่ามันตั้งค่ายังไงให้มาโผล่หน้าจอนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูวิธีการตั้งค่าตัว notification ตัวนี้นะสำหรับสตรีมเมอร์บางท่านที่ยังตั้งค่าไม่เป็นนะครับ ให้เข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ของ Nightcrow แล้วเข้าไปที่ เอส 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 แล้วก็ไปที่ Streamer Support Status หลังจากนั้นนะครับให้เข้ามาที่หน้าสตรีมเมอร์ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะ ให้เรากดเปิด Manage Support Code ไว้นะครับ แล้วก็ให้เรา Copy Support Notification Setting ตัวนี้ไปเป็น ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นให้มาที่โปรแกรมสตรีมมิ่งของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Streamlabs หรือ โอ บี เอส ให้เรามาบวกซอสเข้าไปนะครับ กดบวกตัวนี้ได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกเป็น Browser Source นะครับตัวนี้ แล้วก็ให้เราวาง ยู อาร์ แอล ที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นกด close ไปนะ แค่นี้เราก็จะสามารถเอาตัว notification alert ตัวนั้นมาไว้ที่หน้าจอของ stream เราได้แล้วนะครับสำหรับสตรีมเมอร์มือใหม่สำหรับผู้เล่นทั่วไปนะครับเวลาเราเติมเงินมาเนี่ยเราจะได้ seed มาใน ไอ ดี นะครับเราสามารถส่งให้กับสตรีมเมอร์ที่เราชื่นชอบได้นะ วิธีเช็คก็คือให้เรามาดูที่หน้า supporter นะครับเราจะเห็นได้ว่าเรามี seed เหลืออยู่กี่ seed นะเราก็สามารถกด support ได้เลยนะครับมันจะให้ใส่ support code ตรงนี้นะครับเราก็ไปเอา support code ของสตรีมเมอร์ท่านนั้นๆที่เราชื่นชอบมานะ ถ้าอยากจะ support ดอยนะครับช่องนี้ให้ใส่เป็นดอย ที เอช สี่เหลี่ยมเก้าหนึ่งสามหกเป็นโค้ดของดอยเองนะครับแล้วก็ใส่จำนวน seed ที่จะส่งให้ดอยขั้นต่ำก็คือ สิบ seed นะ อีกวิธีหนึ่งนะครับเราสามารถไปดูได้ที่ เอส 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 Support Status ในหน้านี้เราจะเห็นสตรีมเมอร์ทั้งหมดที่เข้าร่วมโครงการนี้นะ ของดอยตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ สามสิบสอง นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยาก support ก็สามารถกดเข้าไปที่รูปดอยได้เลย เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้นะครับมันจะมีปุ่ม support อยู่ด้านล่างแต่อันนี้ตัวดอยเข้ามาเองก็เลยไม่เห็นปุ่ม support เพื่อนๆที่เข้ามาในหน้านี้ก็จะเห็นปุ่ม support นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีลิงก์ support อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะ เพื่อนๆคนไหนอยาก support ดอยก็สามารถกดที่ลิงก์นั้นได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของโค้ดที่สตรีมเมอร์เขาแจกกันเนี่ยเขาเอามาจากไหนนะครับ มันมาจากการทำ quest mission ต่างๆนะ อย่างเช่นนะครับ ตอนนี้ผมทำเสร็จไป สอง อัน อันแรกก็เป็น mission ที่ทำเกี่ยวกับ patch ใหม่หรือว่าอีเวนต์ใหม่ในช่วงเวลากิจกรรมนี้นะครับ อันนี้ผมได้แจกโค้ดไปให้กับคนดูแล้ว mission ที่ สอง ก็คือวิดีโอเกี่ยวกับการแนะนำเรื่อง Support Notification Setting ก็คือการ Setting ในคลิปวิดีโอนี้ที่ผมสอนเพื่อนๆสตรีมเมอร์ไปนะครับ อันนี้ทำเพราะว่าผมจะได้สำเร็จ mission นี้แล้วเอาโค้ดมาแจกเพื่อนๆอีกทีนะ ส่วน mission Super Mission สอง เราก็ได้ทำกันไปแล้วนะครับ ก็คือคลิปเกี่ยวกับ Party Dungeon ที่อัปโหลดไปแล้ว แล้วก็แจกโค้ดไปแล้ว ซึ่งโค้ดนี้เป็นโค้ดที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าได้กาชา สิบเอ็ด ใบ แล้วก็โกจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมีโค้ดแจก สอง โค้ด เป็นโค้ดที่ได้กาชา สิบเอ็ด ใบ แล้วก็จะได้โก หนึ่งแสนห้าหมื่น โก วิธีร่วมสนุกก็ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากได้โค้ดกาชา สิบเอ็ด ใบ แล้วยังไม่เคยเติมโค้ดนี้จากสตรีมเมอร์ท่านอื่นมาก่อน เพียงเพื่อนๆคอมเมนต์ชื่อตัวละครไว้ใต้คลิปนี้นะ แต่ต้องเป็นตัวละครที่เคยบริจาค seed ให้ดอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแค่ สิบ seed ยี่สิบ seed ร้อย seed พัน seed ยังไงก็ได้นะครับ เงื่อนไขก็คือแค่เคยบริจาค seed ให้ดอยนะครับ คอมเมนต์ไหนที่มีการกดไลค์หรือว่ากดหัวใจเยอะที่สุด สอง อันดับ ดอยจะแจกโค้ดนี้ สอง รางวัลนะครับ อย่าลืมมาร่วมเล่นกันนะครับ แค่คอมเมนต์ชื่อตัวละครไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถลุ้นรับโค้ดได้เลยนะ อย่างที่เห็นนะครับโค้ดของดอยเหลือไม่เยอะแล้ว แล้วสาเหตุที่บอกว่าต้องเป็นคนที่เคย donate seed ให้ดอยก็เพราะว่าการที่จะแจกโค้ดนั้น ผมสามารถแจกได้เฉพาะคนที่เคย donate seed มาให้เท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถส่งให้ใครก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะร่วมเล่นก็แค่คอมเมนต์ชื่อตัวละครไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ donate seed มาจะแค่ สิบ seed ยี่สิบ seed ก็ได้อย่างที่บอกนะครับ แล้วเวลาที่เราจะมาเช็คโค้ดนะครับว่าเราได้รับจากสตรีมเมอร์ไหมให้เรามาที่เกม Night Crows แล้วมากดที่ตัวรูปโล่มุมบนขวาตัวนี้นะ หลังจากกดนะครับมันจะเข้ามาในหน้า My Page อันนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ set main character ก็มากด set main character ตรงนี้ก่อน ส่วนคนที่ set main character เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาดูที่ manage message นะครับ ใน manage message เนี่ยมันจะมีบอกนะว่าเราได้รับคูปองจากใครบ้าง หลังจากนั้นให้เราเปิดเข้าไปดูคูปองนะครับ มันก็จะมีเลขคูปองบอกตรงนี้นะ เราสามารถก๊อปเลขคูปองตัวนี้ไว้ไปเติมในเกมก็ได้นะครับ หรือว่าให้กลับมาหน้า Account Information หลังจากนั้นให้เราใส่คูปองที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Register คูปองนะครับ คูปองนี้ผมได้ใช้ไปแล้วนะครับ มันเลยขึ้นว่า the same coupon code can only be used at once นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆ คนไหนยังไม่เคยใช้คูปองประเภทเดียวกัน ก็สามารถมากด register คูปองได้ที่ตรงนี้เลยนะ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องคูปองของสตรีมเมอร์ทั้งหลายรวมถึงการเซตค่า notification ให้อีกามาขึ้นที่หน้าจอ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสตรีมเมอร์มือใหม่รวมไปถึงผู้เล่นมือใหม่ทั้งหลายนะครับที่สงสัยว่าโค้ดเขาเอามาจากไหน แล้วก็วิธีเติมโค้ดเนี่ยมันเติมยังไง คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ